สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
ครับ
ค่ะแนะนำตัวเองให้เรารู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมนายเจษฎากร ขำใจนะครับ จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับสาขาจิตวิทยาและการแนะแนวอายุ 22 ปีภูมิลำเนาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะแล้วคุณเคยมีประสบการณ์ทำงานที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ไม่ครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นนักศึกษาจบมาใหม่ครับ
ค่ะแล้วก็เหตุผลที่ทำงานที่เนี่ยคือเหตุผลอะไรคะที่อยากมาทำงานที่นี่
คือบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงครับแล้วก็ใหญ่โต แล้วก็เป็นที่ยอมรับกับ คนทั่วไปครับ
แล้วคุณมีจุดอ่อนอะไรไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำงานอย่างจริงจังครับ แล้วก็เต็มที่กับงานมากครับ
ค่ะแล้วจุดแข็งของคุณคืออะไรคะ
จุดแข็งของผมนะครับคือเป็นคนตรงต่อเวลาครับให้ความสำคัญกับงานกับผู้ร่วมงานครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจของผู้อื่นด้วยครับ
ถ้าคุณทำงานที่เนี่ยคุณจะทำอะไรให้กับบริษัทเราหรือพัฒนาอะไรในบริษัทเราไหมคะ
พัฒนาอยู่แล้วครับ
ในส่วนไหนคะ
ผมจะพัฒนาในส่วนที่ยังไม่มีนะครับให้มีครับแล้วก็ให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปให้มากกว่านี้ครับ
ค่ะแล้วคุณทราบได้ไงคะว่าทางบริษัทเรามีการรับสมัครพนักงานหรือว่าตำแหน่งที่คุณต้องการนะคะ
อ๋อผมได้รับข่าวสารจาก เว็บไซต์ครับแล้วก็ผู้คนที่รู้จักครับแนะนำมาครับ
ค่ะ แล้วฐานเงินเดือนที่คุณต้องการนี่คือประมาณไหนคะ
15,000 บาทครับ
อ๋อค่ะยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะคะที่มาสัมภาษณ์งานในวันนี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะติดต่อไปอีกทีค่ะเดี๋ยวให้พนักงานเดี๋ยวเราติดต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ